ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง
หรือท่านต้องการทำบุญกับหนังสือก็ขอเรียนเชิญเลยเนาะพี่โยมเนาะตามกำลังศรัทธาจ้า
6:20 6:20 นาที เราเริ่มขึ้นกัน 6:20 นาทีนะคะเดี๋ยวลงมาที่กี่โมง
บูชาหนังสือแล้วเขียนชื่อนามสกุล แปะลงที่หนังสือแล้วยกพานหนังสือมาที่หน้าหลวงพ่อสมหวังเลยจ้า
เดี๋ยวมาดูกัน ไป
และอธิษฐานต่อหน้าหลวงพ่อสมหวังเนาะ
มาช้าแต่มานะ เก็บบรรยากาศขึ้นเขาวงพระจันทร์ จังหวัดลพบุรี ช่วงเทศกาลประจำปี 2568 เขาวงพระจันทร์เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดลพบุรี มีบันไดขึ้นเขา 3,790 ขั้น กับระยะทาง 1.7 กิโลเมตร บางแห่งเป็นที่ลาดชันต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินขึ้น แต่ด้วยแรงศรัทธา มีผู้คนจำนวนมากเดินขึ้นเขาตลอดทั้งวันทั้งคืน ทั้งคนไทยและต่างชาติ มีความเชื่อกันว่าหากใครได้มานมัสการรอยพระพุทธบาทที่ประดิษฐานอยู่บนยอดเขา จะประสบความสุขความสมหวังทุกประการ ไปรับชมบรรยากาศเต็มกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ 365 วัน 365 สถานที่ในลพบุรีนะคะ วันนี้มาอยู่ที่วัดเขาวงพระจันทร์นะคะ ซึ่งเป็นงานประจำปีนะคะ จัดตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมนะคะ ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ สำหรับปี 2568 นี้นะคะ เดี๋ยวใหม่จะพาไปดูข้างในนะคะ ว่าในงานนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ก็มีของขายนะคะ แล้วก็มีจัดตามประเพณีนะคะ ทุกๆปีก็คือมีการไหว้พระปิดทองด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ
การเดินทางถ้ามาจากตลาดโคกสำโรงระยะทางประมาณ 15 กิโลเมตร แต่ถ้ามาจากตัวเมืองลพบุรีประมาณ 30 กิโลเมตรค่ะ เข้าซุ้มประตูวัดเขาวงพระจันทร์ และเดินทางต่ออีก 5 กิโลเมตรก็ถึงค่ะเราเข้ามาในบริเวณวัดแล้วนะคะ จะเห็นพระพุทธรูปสีทององค์ใหญ่ด้านหน้านี้ ปกติจะสามารถขับรถขึ้นไปกราบพระได้เลย แต่ช่วงเทศกาลเขาปิดทางขึ้นค่ะ ต้องเดินเท้าขึ้นไปอย่างเดียว เราจึงไม่ได้ขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวจะไปหาที่จอดรถด้านในวัดก่อนค่ะ
ผัดไทยโบราณเขาวง รุ่น original นี้เติมพลังก่อน เติมพลังก่อนนะคะ ของหนูก็เหมือนกันเหรอ เหมือนของย่า อ๋อ ไหน
มีแต่คนได้ ทำไมผัดเราขาย
เป็นยังไงบ้าง ท่านประธาน มีคนจ่ายตังค์หัวโต๊ะ <laughs>
เติมพลังกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในไหว้พระทำบุญกันค่ะ
ท้ายนะพี่นะ1แถม1นะจ๊ะ6แถม6แถมวุ้นเส้น3แถม3
เข้ามาด้านในนี้ก็มีจุดต่างๆ ให้เราได้ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาเลยค่ะ ด้านนี้เป็นวิหารหลวงปู่ฟัก ภัททจารี หรือพระมงคลภาวนาวิกรม พระนักพัฒนา และเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้มีชื่อเสียง ที่ชาวจังหวัดลพบุรีและประชาชนทั่วไปให้ความเคารพนับถือ หลวงปู่ฟักเป็นผู้พัฒนาวัดเขาวงพระจันทร์ให้มีความเจริญก้าวหน้าจนกระทั่งมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จัก ท่านสร้างถาวรวัตถุเพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนาภายในวัดมากมาย และเป็นผู้สร้างบันไดทางขึ้น เพื่อกราบรอยพระพุทธบาท 3,790 ขั้นด้วยค่ะ ท่านได้ละสังขารไปเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2555 สิริอายุได้ 94 ปี ก่อนไปพิชิตยอดเขา เราจะเข้าไปกราบพระด้านในเพื่อสร้างขวัญกำลังใจกันก่อนค่ะ สำหรับทางด้านนี้เป็นจุดจำหน่ายบูชาวัตถุมงคลของทางวัดค่ะ
เอาสีอะไรลูก
อ๋อข้างในเป็นอะไรเหรอคะ
เป็นทรายมงคลหลวงปู่จ้ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นส่วนทางด้านหน้าของวิหารที่เราเข้าไปนะคะ ก็จะมีรูปปั้นช้างงาดำนะคะ 1 คู่
ตอนนี้เราไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปพิชิต ยอดเขาวงพระจันทร์นะคะ 3,790 ขั้นนะคะ นี้ผู้พิชิตเขาได้แก่ <laughs> ใครเอ่ย แนะนำชื่อ แนะนำตัวด้วย น้องด
น้องีดี
ม <laughs> แล้วก็
โยเองค่ะ เจอกันอีกแล้ว
อาหยกนะคะ คนเท่ๆ คูลๆ
อยากมาครั้งนี้ครั้งแรก
จะได้นำไปเป็นทุนการศึกษาแก่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรจ้าพระภิกษุสงฆ์และสามเณรนั้นกำลังเล่าเรียนอยู่จ้า ไปเรียนที่สำนักใหญ่ๆเนาะแต่ไม่มีทุนคุณโยมจ๋าไม่มีทุนก็ส่งท่านไปเรียนก็ขออนุโมทนาสาธุกับตบตาสักหน่อย นั่นแหละเห็นใบ ต้น
พร้อมยัง
แล้วที่ไหน
เดินทางนะคุณโยมจ๋าแวะทำบุญกับต้นพระป่าเราก่อนจ้า
วัยรุ่น วัยรุ่นพร้อมยัง
รอบที่สาม
เขาเรียกทำบุญขากลับกลับไปแล้วจะได้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
รอบที่ 3 รอบที่ 2 รอบ
รอบที่สามของปี
กลับไปแล้วจะได้มีโชคมีชัย
รอบ วัน
ปีนี้ 3 รอบแล้วนะคะ
กลับไปแล้วจะได้รวย
สุดยอดไปเลย
รวยรวยกันตลอดปีเลยเจ้าคุณโยม
วัน
1 รอบ
จ๋า ขอโมทนาสาธุเนาะและปิดทองพระป่าเราก่อนเจ้าคุณ
และรอบแรก และน่าจะเป็นรอบสุดท้าย
เฮ้ย
โยมนั่นแหละต้นเหลืองๆต้นขาวแหละคุณโยม
รอบแรกหรือรอบสุดท้ายที่จะไม่มาอีกต่อไป
แล้วเราถ่ายตรงนี้กันก่อน
จ๋า เรียกต้นพระป่าจ้า ก็ขอโมทนาสาธุนะคุณโยมเนาะร่วมด้วยช่วยกันจ้าหรือท่านต้องการทำบุญกับหนังสือก็ขอเรียนเชิญเลยเนาะคุณโยมเนาะตามกำลังศรัทธาจ้า
นี่เดี๋ยวลงมาก็จะสวย ว่าจะกี่โมงนะคะตอนนี้เป็นเวลากี่โมง หกโมงยี่สิบ 6:20 นาที เราเริ่มขึ้นกัน 6:20 นาทีนะคะเดี๋ยวลงมาที่กี่โมง
บูชาหนังสือแล้วเขียนชื่อนามสกุล แปะลงที่หนังสือแล้วยกพานหนังสือมาที่หน้าหลวงพ่อสมหวังเลยจ้า
เดี๋ยวมาดูกัน ไป
จะอธิษฐานต่อหน้าหลวงพ่อสมหวังเนาะก็จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะคุณโยมเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุ สาธุสาธุจ้าคุณโยม ท่านที่ลงจากเขากันมาเหนื่อยแล้วคุณโยมจ๋า แวะดื่มน้ำก่อนเนาะคุณโยมจ๋ามากันแล้วแวะทำบุญก่อนเนาะก่อนจะขึ้นสู่ยอดเขาวงพระจันทร์นั้นก็ขอแวะทำบุญกับ
จุดเทียนให้แสงสว่างแก่ชีวิตแล้ว
เมื่อวานเยอะมาก มาแล้วไม่ได้จุด ไป
เดินขึ้นเขากันต่อ
สองสาม
ตอนกลางคืนลงมาน่าจะไฟสวยมากเนาะ
สวย มองมันเลยข้างบน
เราจะแวะกันไปตลอดทางเลยเนี่ย
แต่ราคาเราก็ต้องมาก่อนก็ได้ เดี๋ยวตังค์อ้วนจะ
นู่นทุกคน ยอดเขาลิบๆนู้นคือจุดหมายปลายทางที่เราจะขึ้นไปกันนะคะ
หักขาทิ้งดีไหม
นู่น
นี่ยังไม่เริ่มเดิน
ลิบๆ
แล้วคนพิการเข็นขึ้นไง เขาก็ไม่ได้ขึ้นไง อันนี้ไงทาง
เรามีบุญหนุมาน วัดใจ 3,790 ขั้น วัดเขาวงพระจันทร์นี่เรามาถึงจุดนี้แล้วนะคะทุกคน
ไป นี่แหละของจริง อยู่ข้างบนนะ นี่
เราเดินมาถึงจุดที่นับบันไดขั้นที่1นะคะ ตรงซุ้มประตูนี้เลยนะคะ
นำมาบูชาพระแดงนั้นก่อนนะโยมนะ เขียนชื่อเขียนนามสกุล เขียนคำอธิษฐานขอพรนำไปผูกบนยอด สถานบ้านเรือน
นี่
ก่อนกลับบ้าน
น้ำ 1ขวด
ส่วนญาติโยมที่กำลังจะขึ้นเขาวงพระจันทร์
กับ 3,790 ขั้น
นิยมนะก็เบรกสักหน่อย นำบูชาพระแดงผืนละ20 บาทนะคุณโยมจ๋า นำบูชาพระแดงก่อนนะ
นับเป้า กี่ขั้นอะ
นำบูชาพระแดงที่เขียนชื่อเขียนนามสกุล
จอดที่สอง
แล้วเพื่อนำไปผูกไว้บนยอดเขาวงพระจันทร์ นะ
เดือดแล้ว
ใจเย็นๆค่อยๆไปไม่ต้องรีบเดี๋ยวก็เหนื่อย
บูชาพระแดงกันก่อนแต่บนยอดไม่มีนะโยมนะ
เดี๋ยวเป็นลม
บนยอดไม่มีจำหน่ายมีจำหน่ายพระแดงจุดนี้จุดเดียว
ค่อยๆไปมันจะได้แบบ ค่อยๆแบบเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ไปเขียนชื่อเขียนนามสกุลเพื่อนำขึ้นไปผูก
เฮ้ยเหนื่อยแล้วเหรอ อุ้ยมอเตอร์ไซค์คิดว่าพารามอเตอร์อะไรอย่างงี้
อะไรมอไซค์ อ้าว
เอานั่งแล้วจ้า
ไหวไหม
นั่งก่อนก็ได้
รอได้ ไม่ละ
เมื่อกี้ใครจะแซงพี่
แล้วนำ
โอ้พระ ตรงนี้เราจะเห็นพระด้านบนเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ
เป็นหัวนมด้วย
บูชาพระแดงเหรียญละ 20 บาท
มีพระที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นก็เป็นแบบ
เขียนชื่อเขียนนามสกุลเขียนคำอธิษฐานขอพร
ยอดเขา ที่แบบ ประมาณ 500-600ขั้นใช่ปะ
นิยมนะก่อนไม่แจก
เท่าไหร่นะ
สี่
ไม่ใช่ทางเราไม่ใช่ทาง
ร้อยกว่า
ประมาณ 500ขั้นนะคะ
ไม่มี
ที่เห็นพระองค์ใหญ่ๆตรงนู้นนะ แต่ว่าทางคนละทางกันนะคะ อันนี้เราขึ้นไปยังยอดเขาวงพระจันทร์นะคะ
องค์พระใหญ่ที่เราเห็นนี้คือพระพุทธโชค หรือพระเชียงแสน เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสมัยเชียงแสน มีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดลพบุรี และใหญ่เป็นอันดับที่2ของประเทศไทยด้วยค่ะ องค์พระประดิษฐานอยู่บริเวณเชิงเขาวงพระจันทร์ ก่อสร้างในปี 2553 ใช้เวลาสร้าง 8 ปี
500ขั้นแล้ว ว้าว ไปต่อจ้า ไปต่อแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เดินมา500กว่าขั้นแล้ว สุดยอดเป็นไง เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเนาะ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ยอดเยี่ยมอุ้ย โอเค หน้าเหมือนคนจีนเลยหน้าเหมือนคนจีน
สุดยอด
พี่จงบอกจุจุจุ
ฮะ
พี่จงบอกจุ
<laughs> นี่เดินขึ้นมาถึงตรง 1,000 ขั้นใช่ไหมคะตรงนี้ อ๋อ 1,000 ขั้น มีระฆังให้ตีด้วย
เหลืออีก 2,790
พัก <laughs> พักตรง ศาลาหลวงพ่อเดิม นี่
แล้วก็แก้ผ้า
พระอาทิตย์กำลังตก สวยมาก โอ้ยลมเย็นตรงนี้ นี่พักก่อน เอาโอ้วอร์มร่างกาย โอ้ ไหวไม่ไหว 1,000 ขั้นแล้ว สุดยอด <laughs> ท้องฟ้าเป็นสีแดง เบรกอีกรอบ อันนี้เบรกรอบที่เท่าไหร่
แล้วฝาล่ะ
รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่เบรกเรื่อยๆ
มันจะมีรสชาติ ฮะ
<laughs> อันนี้ครึ่งทางนะ แปลงร่างแล้ว
ถึงด้านบนสภาพจะเป็นยังไง โอ้ย ทำไม่ได้
กางเกงก็ขาด
ทำไม่ได้
เสื้อก็ใส่ไม่ได้
ไปดูท่าเดิน มีบัตรเขียวด้วย
มีผ้า
ไม่ได้เหนื่อยเดินนะเหนื่อยขับ
แปลงร่างไปแล้วครับตอนนี้หนึ่งท่าน
มันใจมันออกอะ ตรงช่วงนี้แหละช่วงที่ยังไม่ถึง2,000อะ จะกลับหรือไม่กลับดีวะ
มาเกือบครึ่งทางแล้วนะคะทุกคน เราจะไม่ถอดใจ เออใช่ เราไม่ถอดใจแต่ถอดเสื้อไปแล้วหนึ่งคน
ขอโทษค่ะ
หายใจเข้า หายใจออก เข้า
อ๋อ เนี่ยพอหยุดปุ๊บเนี่ย เหงื่อจะแตกทันทีเลือดมันจะรู้ความรู้สึกว่า หน้ามันจะมืดปกติถูกไหมตอนเดินยังไม่เป็นไรพอนั่งปุ๊บเป็นปัญหาทันทีเลย ถูกไหม ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะขึ้นให้ถึงเนี่ยค่อยๆขึ้นไปทีละก้าวช้าๆช้าๆไม่ต้องเร่งทุกคนเหนื่อยทุกคน เราช้าไม่ใช่แปลว่าเราไม่เก่ง เราไม่แข็งแรงไม่ใช่ แค่ร่างกายมันไม่ชินกับความสูง
ขึ้นมา
พอไอเนี่ยมันเข้าใกล้เนี่ยมันดูอากาศมันโฟกว่ามันหายใจโล่งกว่า
อย่างเงี้ยเราพูดง่ายใช่
ไหวไหม ไหวใช่ไหม <laughs>
ทีนี้ค่อยๆขึ้นครับค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นอย่าเร่งอย่าเร่งจนถือไว้แล้วค่อยๆดมไปเรื่อยอย่าดมไม่ช่วยอะไรเพราะอย่าดมไม่ช่วยจับออกซิเจน
โอเค
เพราะตอนนี้ร่างกายคือขาดออกซิเจน โชยโชยเอาไว้แล้วก็สูดเข้าไปโชยไว้แล้วก็สูดเข้าไป เห็นไหมมันดีขึ้นใช่ไหม แล้วทีนี้ค่อยๆลุก แล้วเวลาหยุดเนี่ยอย่านั่งพรวดลงไป ดีขึ้น ขึ้นช้าๆขึ้นช้าๆหยุดพักแล้วยืนเกาะราวหยุดพักเลยอย่าไปนั่งอย่าไปหลุดออกมาอย่างนี้ถ้าหลุดออกมาอย่างนี้มันจะร่วง ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ ไปต่อ
พิชิตแล้ว 2,500 ขั้น
ทีม
ใกล้แล้ว ใกล้จะเป็นลม
หมายถึงคนอ้วนค่ะ คนผอมไหวอยู่ มา
3,000 ขั้นเย่
หายบ้าน
ใกล้ถึงแล้วนะครับ จุดนี้แล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้นนี่ แต่ทางชันมากไอ้ระยะที่ใกล้ถึง แล้วตรงไหนที่หนูบอกว่ามันไม่ใช่ทางลงอะ
ขึ้นไป
อีกทางหนึ่งเหรอ ลงไปอีกทางเหรอ
ขึ้นมันไม่ใช่ทางลงมันจะเป็นทางขึ้นไป
อ๋อ
แล้วมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนู้น
ไปกันทุกคน ถึงแล้ว
เชิญเจริญพรทุกคนทุกท่าน บนยอดเขาวงพระจันทร์ เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในกรุงเมืองลพบุรีนะโยมนะ ก็เมื่อท่านได้มีโอกาสขึ้นมา กว่าเราจะขึ้นมาถึงได้ก็ 3,790 ขั้นนี้ก็ไม่ธรรมดานะโยมนะ
เราขึ้นมาถึงบนยอดเขาอากาศด้านบนเย็นสบายมากๆเลยค่ะ
เชิญเจริญพรทุกคนทุกท่าน ได้ขึ้นมาถึงบนยอดเขาวงพระจันทร์กันแล้วก็เข้ามาบูชาดอกไม้ธูปเทียน
ถึงแล้วนะยอดเขาวง
การจะบูชาแผ่นดวงโภคทรัพย์ ชุดละลอยนะโยมนะก็มาเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเราทางวัดเขาวงพระจันทร์ก็
ด้านบนเป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมรอยพระพุทธบาทไปกราบรอยพระพุทธบาทกันค่ะ ลมเย็นมาก
สัพปริวารา ปฏิคันหาตุ อัมหากัง กล่าวคำถวาย อิมานิ มะยังภันเต สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ พุทธะ
ตรงนี้ทางไปผานางฟ้า ยกช้างเสี่ยงทาย เดินไปทางนี้นะคะ ทางนี้มันทำไมหนาวเหรอ <laughs>
แต่ทางลัด
อันนี้ทางไปผานางฟ้านะคะ ไปผานางฟ้าก่อน
เหมือนเดิมเป๊ะเลย เดี๋ยวก็มานอนกันตรงนี้แหละ
โอ้ยแล้วก็มีลานฮอด้วย นู่น
แต่วันนั้นคนเยอะมาก ว้าว นี่ตรงนี้หนาวเดิน หนาวดิ
ตรงนู้นไม่ขึ้น ตรงนั้นสูงใช่ไหม เอาไว้มาใหม่แล้วเราค่อยขึ้นไปตรงนู้น แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาในการเดินขึ้นไปแบบนานมาก นะคะ
อยู่ตรงที่มันเป็น
เดี๋ยวพี่ถ่ายก่อน
ที่อยู่ตรงไหนนะศาลาเขียว
ตรงนี้เรียกว่าผานางฟ้านะคะ
จำไม่ได้หรอก
มาปีหน้า
ไหน เดี๋ยวเราจะลงกัน
โอ้โหทาง
เดินตาม
มืด
ได้ไหมพี่ใหม่
ได้อยู่
พามาแบบ adventure เลยนะเนี่ย ลื่นนะอ้วนระวัง เดี๋ยว
หืม
น้องคิดช่อง ฮะ
ขาขึ้นมันยังไม่ adventure พออีกเหรอ
นี่
อีกเยอะไหมครับ
อันนี้ ไม่เยอะค่ะ หนีไม่ถึงเนาะ
200 เมตร
สู้ๆค่ะอีกแป๊บเดียว ดูนั่นเลยครับมีแสงแล้ว
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
หนุย
ว่า ค่อยๆลง
อันนี้มันเป็นทางลัดเหรอ
ใช่
พี่ว่า เสียงทางนู้นดังกว่าเราอีก เขาก็ขึ้นมาคนเดียวเนาะพี่คนนั้นน่ะน่าจะไม่เคยขึ้นมาด้วยพอเขาถามว่าอีกไกลไหม
อีกไกลไหม
อืม อุ๊ย
ระวัง
พี่เอง
อ๋อตกใจ บอกให้เดินฝั่งไหน
เดินตามหลังเลยดิกเลย ระวังนะตรงเนี้ย
ก็มันลื่นทีหนูก็กิ้งอ่ะ
เออ
เห็นไปแล้ว รองเท้าพลิก
เออพี่ว่านี่จะ
อุ้ยระวังดิเดี๋ยวต้นไม้เขาหัก ฝั่งไหนเดินไป
อ่ะพี่ส่องให้อ่ะ
เออ
เฮ้ยถึงแล้ว
เดิน ถีบล่วงโค้ง
ใจเย็นนะ พี่เกียจลงตามไปเก็บ
ไม่เก็บหรอกปล่อยเลย ทำดีๆ
มืดแล้วด้วย เย้ถึงแล้ว
ใกล้กว่าไหม
ลงง่ายกว่าบันไดด้วย ประเด็น มันทางลาดไง ถึงแล้วนี่ทางลัดนะทุกคน2 นาทีเองอะ ใช้เวลา
เนี่ย2 นาทีถึงขึ้นข้างบน แต่แล้วมี
นี่ จ้า ถึงแล้วลงมาแล้ว เย่เย่ <laughs> อยู่หน้าก่อน มือสั่นขาสั่น ไป
ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร มาร่วม
เย้ finish job ไอ จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ใหม่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ป้ายหน้าบ๊ายบายค่ะ
ที่สุด คือการสร้างบุญสร้างบารมี
นอนฟังธรรมเลยอะ
อวดเก่งคือสันดานคนโง่โง่ ชอบโชว์คือสันดานคนสร้างปมด้อย
นอนฟังธรรม
อิจฉานินทาคือสันดานคนทำอะไรไม่เป็น